สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
ติดกะต่าหมานลงท่ง บ่มีมื้อใดบ่ได้เห็ดติดกะต่าเมือค่ะ มา มื้อนี้ก็คือกันนะคะ ดอกแรกแหกหมาน เกิดอยู่โคกอีโดยเพิ่นเอิ้นเนาะ เกิดอยู่ดอกเดียว เกิดอยู่ไกลกระดอกกระเดือ ยังมาเกิดอยู่พี้ปานให้ก็อันนั้น แต่ว่าเพิ่นมีเชื้อฮากไปฮอดไส สมว่าเพิ่นก็ไปฮอดหั้นอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง
ใช่
นี่งามแต่เนี่ยเป็นแว่นเยอะเอ้ยน้องมึงดู ออกดอกหนึ่งค่ะ
นี่พี่น้อง เกิดแล้วครับ เกิดแล้ว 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 หนึ่ง สอง หลังอีกครับ หลังอีก ดอกงามสวยๆ นี่ ไปพี่น้อง งามงามเด้อ
พี่น้องงามงาม แมงดำได้มาน่ะ เน่ากับพองกันเนาะ
แม่น
เผลอบึดเดียวเน่า นี่ นี่ โอ้ มึงดอกนั่นดูป่ะ มึงดอกนั่นดู
งาม
ข่อยนึกว่ามันจานบ่ โอ้ พี่น้อง ดอกเดียว ผู้เพิ่นอยากแกงมาเพิ่นอิ่มเนี่ยค่ะ ผู้นำดู น่ะ ดอกมันใหญ่ๆ จังสี่ยังโอเคเลยนะพี่น้อง เห็นปะ เพิ่นกำลังจะรีดน้ำออก มันก็จะเป็นเชื้อราเด้อค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็แห้ง พี่น้องกำลังงาม ค่ะ พี่น้องดู กำลังงามเนาะเธอเนาะ พุ้นน่ะ น้อง ออกใหม่ๆค่ะ ออกใหม่ๆ ดินนุ่มๆสิ บึดเดียวที่ไหนไง บึดเดียวใหญ่ กับบึดเดียวหายคือกัน
นี่เลย
นี่พี่น้องเพีย ว้าย ปีนขึ้นมาก็แม่นเห็ด
งาม นี่เอาเลย นี่เป็นบ่ใหญ่ดิ
แซ่บแล้วซ้ำนี่ เห็ดอ่อน
นี่
หม่องบานกับบาน หม่องนุ่มกับนุ่มสลับกันไปค่ะ โอ้ กำลังเป็นเห็ดอยู่นี่ เห็ดเป็นเงา พี่น้องมาดูปุ่นนะ งามบัดนี้ พี่น้อง เบิ่งคักๆ บ่ซั่นเฮาเหยียบ ค่ะ สามดอกงามๆ ให้บ้านมันก็ได้หลายหลายมื้อนี้น่ะ เห็ดกำลังออกเนาะ ตึง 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 ผู้นำว่ามาไทยเรื่องนี้
พี่น้องเบิ่งนี่
พี่น้องว่าอีหยังในหญ้านี่ มึงนี่ กำลังสวย กำลังสวยค่ะ หาส่ำนี้กำลังงาม ดอกบ่มุก อันดอกบ่มุก แต่ว่าดอก โอ้ย ดอกกำลังพอดี เนาะ เก็บอย่างรวดเร็วค่ะ เราต้องทำเวลา
สวยเลย
ดอกนี้ก็นี่
ใส่เด้อ
เออ เอา เดี๋ยวมันเหยียบ
ย้วยลงไปเลยติ
พี่น้อง เพราะว่าขาเพิ่นอยู่นี่ล่ะ นั่นแม่นอีหลี โอ้ ดอกต้นน่ะ ตาย โอ้ พี่น้อง
งามอีหลีนะ
ดูค่ะ เป็นเงาอีพุ่นพุ่นเด้ออีกนะ
นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งสวยๆ
โอ้ย พุ่นน่ะ ดอกนั้นเน่า คือบ่เห็น นี่เขาจะออกได้ปะ อ๋อ ค่ะ พี่น้องมาเบิ่งซอยสาวเฉิ่มได้บัดนี้ ถึงมือหมานอีกแล้ว เห็ดคันนา เห็ดบ่ได้อันนั้นหลาย เกิดอยู่ขี้อันนั้นก็เพิ่นเอิ้น ขี้ที่มันคาดมันน่ะเนี่ย
เนี่ย เห็นบ่ยายเฮา
เนี่ยพี่น้อง
โอ้ งามเลย งามเลย พูดอะยายพูดเนี่ย
อย่ามาพี่เลย เงาหนึ่ง ออกอยู่ในขี้นี่เพีย
พุ่นอีกครับ
ขี้อันเนี้ยก็เพิ่นเอิ้น เฮ้อ อันนี้นะ โอ้ แข็งออกมาก็บ่ได้ นุ่มๆ อยู่ มา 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 มา
ออกไปหมด ออกมาหมด
ออกไปหมดมื้อนี้นะ
ค่อยๆ ไม่ต้องรีบเพราะเนี่ย
ข่อยสั่น ว่าไม่ค่อยรีบดิ <laughs> น้อง เป็นแถวไปเลยมื้อเนี่ย เปิดเบิ่งน้ำมูนี่ดู
นี่ โอ้ย ดอกงาม
เปิดอันนี้นะพี่น้อง นี่ เปิดอันนี้ขึ้นเอา
นี่ก่อน
กำลังงามกระโดด
โอ้โห มัน
เห็ดพันธุ์งามบ่ำเนาะ พันธุ์แบบว่าออกมาแล้วหมดน้ำพอดี ดอกยีนเพิ่นบาน แกะบ่ออกก็บ่ต้องออก ไปออกตอนต้มโลด กำลังงาม
ก็ไก่เห็ดมาตั้ง
บ่ บ่ได้ไกล เอามาเอานี่ก่อน
บ่
มันมีทางเข้า เหยียบตรงนี้
โอ้ งามงาม
งามกระโดด เก็บอย่างรวดเร็ว เพราะว่า เอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย พี่น้อง มาเด้อขวัญเอ้ย
นี่
เดี๋ยว จั่งใดบ่อยากทำร้ายหญ้าพร้อม หญ้าคือโตให้โชค พี่น้อง
บ่เบิดนี่ นี่ เห็นไหมพี่น้อง เหี่ยว
เคลียร์เอา แต่ว่าจะบ่เคลียร์ เพราะว่ามันสิเปลืองหญ้า พี่น้อง เบิ่ง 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 เพิ่นคาหยังบุน่ะ เห็นบ่บำ เบิ่งอันนี้ เบิ่งอันนี้ อันนี้ อยู่หั่นก็ยังหมด บ่หมด นี่
นี่
นี่ พุ้นน่ะ ย้ายไปตายไปข้างหน้าอีก
เนี่ยพี่น้อง
พี่น้อง เอาใส่ก่อน เพราะว่าสิเต็มแล้วล่ะ สาวเสริมสิไปซ่อมใส่กะต่าหน่วยนั่น
งามเปีย ใหญ่มาเลย พี่
พี่น้อง บ่ได้ซ่อมได้ปะเนี่ย อันนี้ก็สิไปซ่อมใส่หน่วยนั่นดอก พี่น้อง สาวเสริมสิไปซ่อมใส่พุ่นเด้อ ผมค่อยไปเบิ่งบัดซ่อม อย่าเบิ่งนะ พี่น้อง เป็นดง เป็นดง นั่น เป็นดง ว้า โอ้ย พี่น้อง โอ้ย แต่พอเพิ่นได้หลายมื้อนี้นะ เห็ดออกกระดอ พี่น้องเบิ่งดู เออ มาถ่ายทางนี้นะเธอ
เก็บไว้ให้
ขออนุญาตเด้อ ก็จะไปส่องทีหลังเพราะว่า สิฟ้าวไปท่งอื่นแล้วก็สิเต็มกะต่า นี่ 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 น้ำมาท่วมขี้ขยะ เนี่ยพุ้นน่ะ
หนึ่ง สอง สาม เป็นเงาเลย
บำ เป็นเงา อีหยัง แม่พุ้นน่ะ เอา
ไป นี่เห็นไหมพี่น้อง ดอกกำลังงาม ยาวก่อน นี่
พี่น้อง สาวเสริมสิไปซ่อมอยู่ฮ่ม แต่บ่ไหวกับแดด บ่ซั่นเฮาเป็นลม มึงดูอันหูปูหลูอยู่
นี่เด้
จังได๋บัดนี้บำ
เอาเลย
ผ่าตัดจังได๋ดี มีดอกเดียว ว้า บ่แม่นดอกเดียว มันก็ต้องได้ปาดเบิ่งสิล่ะ บ่แม่นดอกเดียว พุ้นน่ะ ขึ้นมาเร็ว
ดอกงามอยู่ลุ่ม
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นอันหยังก็พี่น้อง บ่แม่นละบำเอ้ย
เอาเลยนะ ขึ้นละ
โอ้ ต้องหลายดอก
เอาวะ จำได้แค่นั้น
เดี๋ยว
ได้ละ
บ่หมดดิพุ่นน่ะ โอ้ ขาน่ะ เอากัน โอ้ย จะลงไปไหมล่ะ ขึ้นมาแล้ว โอ้ย แหงลงไป ตกลงไปบักเลิก
ซ่อมซิ
สาธุ สาธุ คือสิแม่นคนบุญอยู่ บ่แม่นคนบาปดอกเนาะพี่น้องเนาะ ไปหันมานี่เพิ่นกะทานอยู่ค่ะ ไม่เว้าเอาตัวพลังบวกเฮาอะ สิให้ผู้อื่นมาเว้าให้เฮาเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง เว้าเองโลด <laughs> สร้างพลังบวกนี่ บวกให้เจ้าของหลายๆ ค่ะ จะแม่นงามพี่น้อง สาวเสริมฮ้อน ฟ้าวเก็บเอา เก็บเอากับพ้องกัน บ่แม่นหยังดิ นักหาเห็ดหลาย แต่บัดนี้สาวเสริมกับนายหูดำนี่เป็นโตเล็งอยู่แล้ว เฮาก็บ่อยากให้เพิ่นเห็นบางหม่องเนาะ พี่น้องเข้าใจสาวเสริมเว้าปะ เอาง่ายๆ ว่าบ่อยากให้เพิ่นเห็นหมายลับหั่นล่ะ ให้เพิ่นไปเบิ่งคลิปเอา คันเพิ่นจำได้
งามเลย
ข่อยสอน ข่อยสอน ขึ้นได้ข่อยคือมาสอนเห็ดแต่บัดนี้ ดูพี่น้อง นี่ละ ได้มาซ่อม คันซั่นก็บ่งามก็บ่ยอม ยังเก็บผู้หายอยู่ อันนี้เพิ่นเกิดอยู่ในฮูเนี่ย ตัดถิ่ม ยินได้เพิ่นเก่งเพิ่นก็ขึ้นมา ได้เห็ดก่อมื้อนี้นะ เป็นปุ่มเป็นโงนอยู่เนาะบำเนาะ
แม่นครับ
น้ำบ่มาเด้พี่น้อง โชคดีไปอีก ก็เลยกลายเป็นเด็กเห็ดงาม เลยกลายเป็นเห็ดสวยไปอัตโนมัติ ไปปริยาย อันนี้ก็เอามาอยู่เนาะนี่สาวเสริมเอ้ย เอามาละติ เห็ดแห้ง หลายท่านสิว่านั่นเด้อค่ะ พูดถึงว่าเห็ดยูคาเนี่ย สาวเสริมวิจัยโดยเจ้าของเองละ เกิดมาจากเชื้อต้นยูคาค่ะ อาจจะเกิดจากฮากแน่ อันนี้ก็ เขาเอิ้นหยังก็ล่ะ ใบที่มันหมักหมมเป็นเชื้อเห็ดน่ะเนาะ ใบยูคา ซอมเบิ่งโลด คันมีแต่ต้นบ่มีใบก็ส่ำเก่า หมายถึงว่าคันมีแต่ต้นแล้วเพิ่นเผาถิ่มหมดหั้นนะ หั่นล่ะ สาวเสริมว่ามันก็บ่ออก เพราะฉะนั้นเชื้อที่มันหมักหมมมาจากใบนะ เห็นบ่ น้ำกกใบยูคาเวลาเฮาแช่น้ำน่ะดำปื้อๆ เนาะ
แม่น
น่าจะเป็นตัวนั้นล่ะ คือจั่งนั้น
เชื้อเพิ่นติ
สาวเสริมว่า วิจัยเองเด้ มีพี่น้องเพิ่นติดต่อมาอยู่ เพิ่นว่าอยากขอซื้อเนี่ย อันส่งไปสดๆ แบบนี้นะ เพิ่นจะไปวิจัยซั่น
งามอีหลีเด้
ปานปลูกเอา พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ ดูเนี่ย ผู้ใดสิแพงก็แพง แต่สาวเสริมบ่แพงดอก ด้ามขี้เห็ดซื่อๆ เนาะ ตีนเห็ดซื่อๆ นี่ คุณนาย นี่เกิดอยู่ในฮู มันบ่แม่นดอกเดียว ประมาณสี่ดอก
เป็นแหย่ขึ้นมา
ฉันเบิ่งน่ะ สี่ดอก ตอนเพิ่นเป็นเด็กน้อยอยู่เพิ่นก็เกิดได้แล้วแม่นบ่ล่ะ มันก็เป็นน้อยๆ ปานนี้ พอยีนเพิ่นบานมามันก็ออกมาบ่ได้ มีแต่คุณนายเดียวได้ออกมา น่าสิยืดออกมาก่อนเนาะ ให้แต่ขาอยู่ในฮูล่ะ ดอกพญาอยู่ออกมาจั่งซี้คือช่อดอกไม้นี่ ตัดกันพี่น้อง ต่างนั่งพักเมื่อยพร้อม เพราะว่าแดดหลาย นั่นสิเข้ามีนาล่ะ บัดนี้กะสิฮ้อนจัดเด้บัดนี้
ซ่อมไป
นี่จั่งสิต้มแซ่บ
สอนมาพี่น้องเบิ่งเนาะ
สอนอะสอน เห็ดหมู่เดียว เนาะ ถ้ามาเพิ่งได้เห็ดหมู่เดียว
นักล่าหลายเด้
เพิ่นก็เห็นนั่นนั่น เพราะว่าคนมันบ่มีอาชีพคือว่าเด้พี่น้อง ซุมื้อนี้นะ หาหยังขายก็พอได้ขายอยู่เด้ เห็ดจั่งซี้ก็กิโลละ 80 ละ เห็ดสดกิโลละ 100 แล้วเนาะ แม่น ยามนี้นะ ยามฝนมันก็ซื้อกัน 60 70 ก็บ่รู้คือนำเพิ่น สาวเสริมบ่เคยรับซื้อเห็ดจักเทื่อ เพราะว่าเจ้าของหาได้เท่าใดก็ขายเท่านั้น เห็ดอีจริง เห็ดอันนี้นะรับซื้อไว้ก็ได้อยู่ แต่ว่าบ่ซื้อ หาบ่ได้ก็บ่ขาย โอ้ย ขอบคุณตรงนี้อย่างที่ขอบคุณตรงที่ว่า ให้บ้านเพิ่นได้เทื่อนึงแล้ว แล้วเพิ่นมาบอกเฮาเนาะบำเนาะ ว่าเพิ่นได้เห็ดอยู่หม่องนี้หม่องเดียวนะ กะละมังหนึ่งแม่นอีหลี
เฮารู้แล้วติหม่องใดติ
รู้เลยบัดนี้ แล้วเสริมก็เลยตามเพิ่นมา โชคดีเนี่ยเพิ่นยังบ่มาเอารอบสองเนาะ
แม่น
เห็นรอบสองเนี่ยค่ะ เบิ่งก็รู้ ขอบคุณเพิ่นนำ สาวหมวยก็ช่วงนี้ก็ออกไปทุกมื้อค่ะ สลับสับเปลี่ยนกันไป บางมื้อก็มาปะเชะกันอยู่ เราก็บ่ได้มีรายได้เด้ คันบ่มาหาเห็ดก็ได้ กับแฟนก็ได้ ต้องมา คนบ่เก็บเห็ด ไทบ้านเฮาก็ยังมาเก็บเนาะบำเนาะ จากคนที่ว่าบ่เคยเก็บเห็ด เพราะว่าเพิ่นรู้แล้วเด้ คันเฮางุมๆๆๆ เพราะว่าเฮาเก็บบ่คือเพิ่นเด้ ผู้เพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิป เพิ่นเก็บเอาเก็บเอาโลดแม่นบ่ล่ะ อันนี้เฮาเก็บถ่ายคลิปบัดนี้ ส่วนสิได้เอาดอกหนึ่ง งุมๆๆๆอยู่หั่น อ๋อ เพิ่นมา เพิ่นก็หม่องนี้ละ เทื่อหน้าเพิ่นก็ไปยาม ไปยามถืกมื้อเพิ่นมานกะ โอ้ บ่อยากสิเว้าคือกันละเนาะบำเนาะ เฮาไปต้มกะลุยออกโลดดอกค่ะ
เตรียมน้ำหม้อพุ่นแล้ว
บ่ได้ยากดอก
สวนงามนี่
แต่ว่าคันบ่ซ่อมเหอะหลายแต่เสริมกะเฮ็ดบ่ได้เว้ย พี่น้องบอกอยู่ เอาไปต้มโลดแล้วค่อยมาล้าง แม่นอยู่ มันก็สะอาดอยู่ แต่ย้านขี้ดินไปตกอยู่นำดอกที่มันเฒ่าอันนั้นเนาะ
พี่น้องมึงดู
มันไปเสกไปซึมอยู่น่ะ
งามเลยครับ เป่าพร้อมพุ่นนี่
เอาแล้ว บ่สะอาดก็บ่เอาเด้อนางนี่ เก็บเห็ดจังซี่บ่เอาเด้อเนี่ย ยกเว้นว่ายามมันที่ว่าอิหยังก็ฉุกเฉินแล้วก็
รุ่นหอบ
อิหยังก็
รุ่นหอบ
คนหลายอีหลีจังซี้ คันบ่มีคนบ่ ซ่ากะอย่า เพียรเก็บอยู่หั่นล่ะ ให้เห็ดเจ้าของงาม ดูล่ะ
งามอีหลีดิ เห็ดมื้อนี้
ที่สุดของที่สุดวันนี้
ไปเลาะต่อเฮา
ไปเลาะต่อบัดนี้พี่น้อง ขออนุญาตเรียงเห็ดก่อนค่ะ พุ้นน่ะ กะต่าน้อยหนึ่งสวดๆ สาวเสริมสิไล่อันนี้ได้มื้อละจักกะต่าน่ะ บ่รู้ แต่ว่าสิไล่อันนี้เป็นโตบรรทัดฐานเนาะเถอะเนาะ เต็มจักกะต่านี่ก็ได้หนึ่งกะต่าสวดๆแล้วค่ะ กะต่าหนึ่งสิได้อยู่ประมาณ 4 โลพี่น้อง คันเต็มอีหลีเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ